เออมัน เออเลย ยกเลย
มาดูหนุ่มน้อยของเราทบทวนวิชายามเช้าเช้าค่ะ
ยก ยกเลย ยกเลยยก
น้องโชคมาทบทวนวิชานะคะ
ดึง
ดูว่าหนุ่มน้อยของเราจะทำได้ไหมโอ้ย
ดึง อันต่ำลงมาดึง ต่ำ ดึงดึงยก ยก เลย เลยเลยยก เลย เลยยกเลย ยก
เดินหาตรงที่จะยืนได้ไหม
เออเลย
ยืนได้ไหมคนเก่ง
เลย เดินมาพี่
ได้ค่ะ
นั่งลูก
นั่ง
นั่ง นั่งลูกเออนั่งเลยนั่ง เออ ดึง
ทบทวนวิชายามโอ้ยน่ารักครับน่ารักครับผมนั่งนานๆ
ดึง อ่า
โอ้ยเก่งแล้วเก่งแล้วทบทวนจำได้อยู่
อ่า
ลองงัดทางงัดดิ งัดทางงัดทางงัดดิ
งัดงานละสิ งัดงัด งัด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 
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
งัดลุกขึ้นนั่งเลยฮะ
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
สับขายกขา ยกเออยกมวย
สับขา
สับขาสับขา
เต้นเต้นสับขาสิลูก
สับขาเออ เออ เออเออเออ เออเออ เออสับขาสับขา
อย่าไปงัดสิ <laughs> เขาให้เต้นสับขาแล้วไปงัดทางงัดอย่างนั้นทำไมล่ะลูก
สับขาสับขาเออ เออ
จำไม่ได้แล้วครับ
จับอยู่เลยมา
แม่พ่อครัวว่าคุณตาได้นะคะ
อ่ะ สับขา
ไม่เก่ง
เออสับขาเออสับ
เต้น
สับขาเออสับ
สับขาเลยสับขาสับขา
สับขาเนี่ย
เต้นสับขาสิลูก
เออ เออเออ
ต้อง
สับขาสับเออเออ
ยกขาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
เออยกขา เออ
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย
ยกขา เออยกขา
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
เออสับขาเออ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
เออเออ
<laughs> โอ้ยคนเก่ง
มันยากว่า
ได้แค่นี้ก็ดีแล้วแหละนะคะเพราะว่าพ่อดาวไม่ค่อย คุณตาไม่ค่อยทบทวนเนาะวิชาได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะนะคะแม่ๆ <laughs> คนเก่งของเรา ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจน้องโชคด้วยนะคะแม่ๆพี่ๆ FC